หลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตรนะครับ หลักสูตรหมายถึงแนวการจัดประสบการณ์และหรือเอกสารที่มีการจัดทำเป็นแผนการจัดสภาพการเรียนรู้หรือโครงการจัดการศึกษาโดยมีการกำหนดวิธีการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดผลการเรียนรู้ตามจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายตามที่หลักสูตรกำหนดไว้นะครับ การพัฒนาหลักสูตร Curriculum Development มีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อนะครับ 1 คือการจัดทำหลักสูตร 2 การปรับปรุง และ 3 นะครับ การเปลี่ยนแปลงหลักสูตรให้ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษานะครับในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษานั้นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาสำรวจวิเคราะห์วิจัยถึงข้อมูลพื้นฐานในด้านต่างๆนะครับอย่างเพียงพอ เพื่อใช้ในการสนับสนุนอ้างอิงและก็ตัดสินใจดำเนินการต่างๆอย่างเพียงพอเพื่อใช้ในการสนับสนุนอ้างอิงและตัดสินใจดำเนินการต่างๆเพื่อให้ได้หลักสูตรที่มีความสมบูรณ์ได้แก่ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษานะครับ 1. พื้นฐานทางด้านปรัชญาการศึกษา 2. พื้นฐานทางด้านจิตวิทยา 3. พื้นฐานทางด้านสังคมและวัฒนธรรม 4. พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 5. พื้นฐานทางด้านประวัติศาสตร์ และ 6 นะครับ พื้นฐานทางด้านการเมือง การปกครอง และเศรษฐกิจนะครับ มาดูพื้นฐานแรกก่อนนะครับ พื้นฐานทางด้านปรัชญาการศึกษา ปรัชญาการศึกษาจะหมายถึงอุดมคติหรืออุดมการณ์อันสูงสุด ซึ่งยึดเป็นหลักในการจัดการศึกษานะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยกำหนดทิศทางในการจัดการศึกษามีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ปรัชญาสารัตถนิยม เชื่อว่าคนเป็นเครื่องมือของสังคมในการถ่ายทอดและก็อนุรักษ์วัฒนธรรมของสังคม เนื้อหาเรียงลำดับจากง่ายไปสู่สิ่งที่ซับซ้อนจากรูปธรรมไปสู่นามธรรมโดยครูผู้สอนเป็นศูนย์กลางนะครับเน้นการถ่ายทอดความรู้ให้ผู้เรียนโดยใช้วิธีการสอนแบบบรรยายนะครับ ปรัชญาที่ 2 คือปรัชญานิรันตนิยมเชื่อว่าสิ่งที่ดีงามเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความคงทนถาวรการจัดการศึกษาจึงควรให้เรียนในสิ่งที่ดีงามมั่นคงมีเสถียรภาพเนื้อหาวิชาที่เรียนจะเป็นวิชาที่พัฒนาเรื่องของชาวปัญญาและจิตใจวิธีการสอนจะใช้วิธีการฝึกฝนทางปัญญานะครับ ปรัชญาที่ 3 พิพัฒนาการนิยมนะครับสำหรับปรัชญานี้นะครับมีความเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเครื่องมือของสังคมในการถ่ายทอดวัฒนธรรมแก่ชนรุ่นหลังมุ่งส่งเสริมพัฒนาการเด็กในทุกด้านเน้นการปฏิบัติจริงยึดผู้เรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางให้ผู้เรียนเนี่ยได้รับประสบการณ์ตรงเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นชีวิตและก็ส่งเสริมวิธีการแบบประชาธิปไตยนะครับ ปรัชญาที่ 4 ปรัชญาอัตถนิยมนะฮะ ปรัชญานี้เชื่อว่าคนและสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ การจัดการศึกษาจึงสอนให้เด็กเนี่ยเป็นตัวของตัวเองนะครับ มีเสรีภาพในการเรียนแล้วก็เลือกเรียน มีความรับผิดชอบในตนเอง โดยครูผู้สอนนะครับจะเป็นเพียงแค่ผู้ที่ชี้แนะแนวทางในการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นพัฒนาการของผู้เรียนแต่ละคนนะครับ และปรัชญาที่ 5 นะครับ ปรัชญาปฏิรูปนิยม ปรัชญานี้เชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงสังคมโดยตรง ในการจัดหลักสูตรให้ยึดอนาคตเป็นศูนย์กลาง มุ่งพัฒนาผู้เรียนนะให้มีความรู้ความสามารถ และก็ทัศนคติที่จะออกไปปฏิรูปสังคมให้ดีขึ้น โดยสอนแบบให้ผู้เรียนเนี่ยค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองนะครับ มาดูในประเด็นที่2นะครับ พื้นฐานทางด้านจิตวิทยา จิตวิทยาพัฒนาการจะบ่งบอกถึงพัฒนาการของมนุษย์ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และเชาวน์ปัญญานะครับทำให้เราทราบถึงความสามารถ ความสนใจ ความต้องการ เจตคติ และก็ศักยภาพด้านต่างๆ ที่แตกต่างกันของผู้เรียนแต่ละคนนะครับ องค์ประกอบของพัฒนาการของมนุษย์เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน2ประการก็คือ 1. วุฒิภาวะ maturity อันนี้จะหมายถึงกระบวนการของความเจริญเติบโตสูงสุดของอินทรีย์ในร่างกายนะครับ ที่ทำให้เกิดความพร้อมที่จะทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งในขณะนั้น โดยไม่ต้องอาศัยการฝึกฝนหรือเรียนรู้ใดๆ หรือเป็นไปโดยธรรมชาตินะครับ 2. การเรียนรู้นะครับ learning ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันเป็นผลมาจากประสบการณ์ การเรียนรู้อาจจะเกิดขึ้นโดยจากการจูงใจ หรือเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ พัฒนาการและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะครับ มีอยู่ด้วยกัน4ด้าน ด้านที่1 เป็นพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านที่2 เป็นพัฒนาการทางด้านสติปัญญา ด้านที่3 พัฒนาการทางด้านอารมณ์ และด้านที่4นะครับ พัฒนาการทางด้านสังคม จิตวิทยาการเรียนรู้กับการพัฒนาหลักสูตร แบ่งออกเป็น3กลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่มที่1 ปัญญานิยม กลุ่มนี้เชื่อว่าการกระทำต่างๆของคนนั้นเกิดขึ้นจากตัวบุคคลนั่นเองนะครับ กลุ่มที่2 มนุษยนิยม กลุ่มนี้เชื่อว่าคนมีอิสระยึดการเรียนรู้จากแรงจูงใจ เป็นหลักการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดของนักจิตวิทยากลุ่มนี้ โดยจะเน้นที่เด็กเป็นศูนย์กลางนะครับ หรือว่า Child Center กลุ่มที่3นะครับ กลุ่มพฤติกรรมนิยม กลุ่มนี้เชื่อว่าสิ่งเร้าภายนอกจะมีผลต่อพฤติกรรมการเรียนรู้นะครับ จิตวิทยาการเรียนรู้กับการพัฒนาหลักสูตรนะครับ ความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาทั่วไปที่นักพัฒนาหลักสูตรจะต้องคำนึงถึงในการพัฒนาหลักสูตรได้แก่ 1. ความพร้อม readiness เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจที่สามารถพัฒนาขึ้นได้จากการจัดประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมนะฮะ 2 คือเจตคติ attitude ท่าทีที่บุคคลมีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้จากการแสดงออกท่าทางหรือว่าคำพูดนะครับ 3. การจูงใจ Motivation แรงจูงใจช่วยส่งเสริมให้ทำงานจนสำเร็จ และก็นำพฤติกรรมของตนไปให้ตรงทิศทางนะครับ ส่วนการจูงใจกับวิธีการชักจูงให้บุคคลกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามที่ผู้ชักจูงต้องการนะครับ 4. การถ่ายโยงการเรียนรู้ Transfer of Learning เป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่นำไปสู่การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็นำผลการเรียนรู้นั้นไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งการถ่ายโยงการเรียนรู้จะเกิดขึ้นจากความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เรียนมานะครับ เจตคติที่จะรับรู้ต่อไป ประกอบกับทักษะของการฝึกฝน สิ่งที่กำลังเรียนรู้อยู่จนเกิดความเข้าใจใหม่นะครับและข้อ 5 นะครับ การจำการลืมและการคิด Memory Forget and Thinking นะครับ การจำหมายถึงความสามารถทางสมองที่จะเก็บหรือคงสิ่งที่ได้เรียนรู้ไว้นานในช่วงเวลาที่ควรจำนะครับ ส่วนการลืมนะครับหมายถึงการไม่รักษาความจำไว้ได้ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวนะครับ ส่วนการคิดก็หมายถึงเป็นกระบวนการสร้างภาพให้ปรากฏขึ้นในสมอง ซึ่งบางครั้งนะครับอาจต่อเนื่องมาจากความจำนะครับ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนในการพัฒนาหลักสูตรนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 6 ขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. การวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน 2. การกำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตร 3. การกำหนดเนื้อหาและประสบการณ์การเรียนรู้ 4. การนำหลักสูตรไปใช้ 5. การประเมินผลหลักสูตร และ 6 นะครับ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักสูตร ส่วนองค์ประกอบของหลักสูตรนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 4 องค์ประกอบดังนี้ 1. จุดประสงค์ของหลักสูตร 2. เนื้อหา 3. การนำหลักสูตรไปใช้ และ 4 นะครับ การประเมินผล ประเภทของหลักสูตรสถานศึกษานะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภท ประเภทที่ 1 คือหลักสูตรที่ยึดสาขาวิชาและเนื้อหาสาระเป็นหลัก จะมีอยู่ด้วยกัน 5 หลักสูตรนะครับ 1 ก็คือหลักสูตรรายวิชา หรือว่าหลักสูตรเนื้อหานะครับ 2 หลักสูตรหมวดวิชา 3 หลักสูตรแบบสหสัมพันธ์ 4 หลักสูตรแบบแกนกลาง และ 5 หลักสูตรแบบบูรณาการนะครับหลักสูตรที่ 2 เป็นหลักสูตรที่ยึดผู้เรียนเป็นหลัก มี 3 หลักสูตรนะครับ หลักสูตรแบบเอกตบุคคล 2 หลักสูตรแบบส่วนบุคคล 3 หลักสูตรที่เน้นผู้เรียนนะครับ และหลักสูตรที่ 3 นะครับ เป็นหลักสูตรที่ยึดกระบวนการทางทักษะหรือประสบการณ์เป็นหลักนะฮะ มี 3 หลักสูตรนะครับ 1 หลักสูตรเพื่อชีวิตและสังคม 2 หลักสูตรประสบการณ์ 3 หลักสูตรกระบวนการนะครับ ลักษณะของหลักสูตรที่ดีนะครับ 1. ตรงตามความมุ่งหมายของการศึกษา 2. ตรงตามลักษณะของการพัฒนาการของเด็กในวัยต่างๆ 3. ตรงตามลักษณะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และเอกลักษณ์ของชาติ 4. มีเนื้อหาสาระของเรื่องที่สอน บริบูรณ์เพียงพอที่จะช่วยให้นักเรียนคิดเป็นทำเป็น และมีพัฒนาการในทุกด้าน และข้อ 5 นะครับ ต้องสอดคล้องกับชีวิตประจำวันของผู้เรียนด้วยนะครับ